เอโยสวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CRF 300L นะครับผมปี 2021 นะฮะ คันนี้แต่งจัดทรงมาให้สวยๆ เท่ๆ เลยนะ แนวเมกาพร้อมยกเลยนะครับผม ชุดสีสวยๆเลยนะฮะ สติกเกอร์แต่งนะเท่ๆแบบนี้เลยนะ ความพิเศษคันนี้มีแน่นอนนะฮะ ของแต่งรอบคันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฮนด์แต่งนะฮะ มือเบรกมือคลัตช์แต่งนะ นี่ความพิเศษนะ ผมเปิดโชว์ก่อนเลยดีกว่า ย้ายไมค์มาอยู่ข้างบนนะฮะ ย้ายไมค์มาอยู่ข้างบนนะ ชุดสีสวยๆเลยนะครับคันนี้นะ เครื่องเดิมนะครับจากโรงงานนะครับขี่ใช้งานได้ปกติเลย มีที่กันความร้อนตรงท่อมาให้ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะคะคันนี้ดูท่อนะฮะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะรถคันนี้สวยมากๆเลยนะ มีป้าย number มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ เลข 9 นะฮะ มีไฟหน้าสปอตไลท์มาให้ด้วย ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งเลยนะฮะ สวยมากนะครับผมคันนี้ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับ ซี่ลวดเป็นสีขาวนะครับ สวยมากๆเลยนะฮะ รถแทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยนะ อาจจะมีแบบขีดข่วนอะไรมาประมาณนี้นะฮะ แต่สภาพรถโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ ร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะฮะ มีไฟท้ายด้วยนะครับผมนะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยคันนี้นะฮะ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่านะครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่เพียง 2,300 โลเท่านั้นครับลูกค้าไมล์น้อยมากเลยนะ รถปี 21 เสียงท่อลั่นๆประมาณนี้เลยนะฮะ โอ้โห ท่อลั่นได้ใจมากๆเลยนะครับผมเจ้าคันนี้นะฮะเปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลยนะ ขายอยู่ที่ 139,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับผม ยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย